สวัสดีเราสาวก God of War ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์เด็กเช่นเคยนะ
Why did Baldur say we cost him?
ครับทำไมมาเดอร์ถึงบอกว่าเราแพ้ล่ะ
Odin must have convinced him that following you to Jotunheim would bring his cure.
โอดินต้องโน้มน้าวเขา ว่าการตามเจ้าไปยังโยธันฮาจะรักษาเขาได้เขาโกหกทำไม
Lies, I'm sure.
Why did Mistletoe break the spell?
มิสเซนโททำลาย มนต์สะกดได้ครับ เวทมนต์ วายเนียนั้นทรงพลังแต่กฎเกณฑ์นั้นลื่นไหล
Vanir magic is powerful, but its rules are slippery and elusive.
และเข้าใจยาก แน่ใจว่ามันสมเหตุสมผลถ้าเจ้าเป็นแม่มด
I'm sure it makes sense if you're a witch.
แต่ทั้งหมด
Oh, but it's also bloody tragic.
ล้วนเป็นโศกนาฏกรรมนองเลือดบอลเดอ ร์เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่
Baldur was the greatest gift Odin granted Freya,
ที่สุดที่โอดินมอบให้กับเฟร ย่าสิ่งหนึ่งที่นาง
the one thing she treasured from their marriage.
มีคุณค่าในการแต่งงานของพวก เขานางเพียงหวังว่าจะไว้ชีวิต
She only hoped to spare him pain and spare herself loss.
ลูกจากความเจ็บปวด และละเว้นการสูญเสีย
Such impulses can lead good parents to make terribly stupid decisions.
แต่แรงกระตุ้นดัง กล่าวสามารถชักจูงให้ครอบครัวตัดสินใจที่โง่เขลาได้ โอเค คุยกันเสร็จแล้ว นี่ก็เป็น part ที่ สิบห้า แล้วนะครับผม part สุดท้ายแล้ว งั้นเราก็ไปผจญภัยครั้งสุดท้ายกันเลยครับผม ไปเลย ไปสู่โยธันไฮม์เข้าประตูตรงนี้กันเลยครับ ไม่ต้องพายเรือหรอกเสียเวลา เอาละเข้าประตูวาร์ปกัน อืม อ่า part สุดท้ายละ มาตรงนี้แหละครับ เปิดไปเลย อ๋อแย่จัง
Oh man,
หอคอยได้กิน
the tower ate the Unity Stone,
Unity Stone ไปแล้วใช่ไหม
didn't it?
ข้าอยากจะบินได้อีกจังเลย
I wanted to fly again.
ใช่
Yes,
น่าเสียดายมาก
that's a terrible pity.
เลย
Okay,
โอเค บอกข้า อีกทีสิโอดิน
tell me again how Odin knew we were going to Jotunheim before we did.
รู้ได้ไงว่าเรา กำลังไปโยธันไฮ ม์ก่อนที่เราจะไป เจ้าเห็นไหมว่าโอดินฉลาด
Odin is extremely clever, you see.
มาก ฉลาด กว่าที่เจ้าคิดซะ
Nearly as clever as he thinks he is.
อีกนะ และเขาเป็นนักสะสมคำทำนาย
And he's a collector of prophecies. If it's about the future, he adds it to his collection.
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อนาคตเขาก็ เพิ่มเข้าไปในของสะสมของเขาช่วยเขาจัดการวางตัวเองตามที่ทุกคนเห็นและรู้
Helps him style himself as all-seeing and all-knowing.
แต่แน่นอนว่าแนวคิดคือการควบคุม
But of course, the idea is control.
ควบคุมอนาคตควบคุมชะตากรรมของเขาและเขาจะควบคุมทุก
Control of the future, control of his fate. He'd control every realm of every land in every world if he could.
อาณาจักรของทุกดิน แดนในทุกโลกถ้าทำได้
Every potential pocket of resistance he seeks to eliminate.
ทุกๆการต่อ ต้านที่เขาพยายามกำจัด แม้ว่า เจ้าจะไม่เคย
Even if you've never posed a threat before, he may think one day you might.
คุกคามมาก่อนเขาอาจ จะคิดว่าสักวันหนึ่งเจ้าอาจทำ แบบนั้นก็ได้
So you see, it's not important how he knew before you did.
เห็นไหมล่ะ มัน ไม่สำคัญว่า เขารู้ได้ไงก่อนที่เจ้าจะทำสิ่งสำคัญ
It's important that he was right.
คือเขาพูดถูก อืม เป็นแบบนี้นี่เอง เอาละผมขออนุญาตเปลี่ยนถุงมือแป๊บนึงนะครับผม จะได้อินกับเนื้อเรื่องสักหน่อย นี่ไง เอาอันนี้แหละครับ นี่เข้ากับชุดสุดละ เอาละไปกันเถอะบอย ออกจากที่นี่กันหวัดดีบล็อกกับซินดรีผมไม่ได้อัพของแล้วแหละ เพราะว่ามันจะจบเกมแล้วนะครับ เอาละเข้าห้องแห่งการเดินทางกันเลยครับผม เปิดประตูอึ๊บ
Here we go!
เอาละ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะได้เห็นยักษ์
I can't believe we're gonna see the giant.
อืมถ้ามันเป็น
Well, if things work according to plan, <coughs> go ahead and lock in Jotunheim and we'll be on our way.
ไปตามแผนนะ <coughs> เอาละเปิดทางเข้าสู่ โยธันไทม์กันเลยสหาย
Probably.
อาจจะนะ โอ้ย จะอาจจงอาจจะอะไรเล่า ไปกันเถอะ โยธันไฮม์นี่ไงครับ เปลี่ยน เออ ถึงแล้วครับ ไอ้หนู
Boy, head.
หัว เตรียม ตัวให้พร้อม
Get ready.
โอ้จริงด้วย
Oh, right.
ได้แล้วครับ
Got it. Let's hope this doesn't cause you to explode or anything.
บอกว่านี่จะ ทำให้ท่านไม่หัวระเบิดนะ
Oh,
โอ้ ลืมไปเลย
hadn't considered that. Maybe we should talk about this a bit more.
เรามา ไต่ตองอีกสักนิดดีหรือเปล่า อ๋อ
Nah, I'm sure you'll be fine.
ข้าคิดว่าไม่เป็นไรหรอก พร้อมนะ
Ready?
นี่ไงโอ้
That's unpleasant!
ไม่น่าพอใจเลย โอ้ดูดซับพลังไฟฟอสตอนนี้เลยไอ้หนู เอาละบอย ยิง เปรี้ยงวู้ ลำแสงสีทอง เปิดไหม เปิดครับ ดูสิครับ นี่ครับ อืม ประตูสีทอง เรา ใกล้ถึงแล้ว
We must be close.
เอาละ เราจะรออะไรอยู่ล่ะ ให้คิดว่าทางมันไกลหรือเปล่าครับ เราจะได้เห็นกัน
We will see.
โอ้ บันไดยาวด้วย อ่า อยู่ทันฮามครับ ใกล้ถึงแล้ว เขาพูดอะไรก่อน
A word, please, before we continue.
ที่จะไปต่อได้ไหม ได้เลย ฟัง นะสิ่งสุดท้ายที่เจ้าสองคนต้องการนั่นคือหัวที่เน่า
Listen, the last thing you two need up there's a decomposing heap ruining the moment.
เปื่อยซึ่งทำลายช่วงเวลานั้น ทำไมไม่ให้ข้าอยู่ที่นี่ล่ะ
Why don't I wait for you here?
นี่เป็นเรื่องระหว่าง
This is between you and the boy.
เจ้ากับลูกชาย
True.
ก็จริง แต่ หากมีใครมาเจอเจ้าโอ้และนี่สิผู้นุ่มนวลและสมบูรณ์แบบ
But if someone were to find
เจ้าทำสำเร็จแล้ว โทษทีนะ เราอยากไม่เห็นด้วยตัวเอง <laughs> โอ
Oh, no.
้ไม่ไม่ ไม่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 
No, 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 no.
โอ้ยก็ได้วะก็ได้
Fine, damn it. Fine.
ดูเลย หัวจนกว่าเราจะกลับมา
Watch the head till we return.
I can do this.
ข้าทำได้
No, no.
ไม่ ไม่ดีกว่า <laughs> โอเค สร้างสีสันดีจริงๆเลยครับสองคนนี้
Ready.
พร้อมนะ ครับ มาเถอะ
Come.
เอาล่ะ ไปสู่ยอดเขาโยทันไฮม์ไปกันเลย โอ้เสียบรรยากาศครับไอ้หนูตอนนี้ข้าคิดอะไรออกแล้วล่ะฮะจะทำอะไรอ่ะ รีบกลับมานะได้โปรด อย่ามาจบตัวเองสิเจ้าแผลเอ้ย <laughs> เหล่าคนแคสสร้างสีสันดีจริงๆ โอ้โห โคตรสวย อ่าบอย ในสุดการเดินทางก็ใกล้จะจบลงแล้วล่ะนะ อ่าตอนนี้ขอเอนหลังก่อนครับ อ่ะบอยวิ่งนำหน้าเราไปละ สนุกจริงๆครับเกมนี้ เอาละถึงแล้ว โอ้โห แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ จ้ามาก เฮ้ย นี่ไง เห็นสะพานแล้วครับ นี่ ดูสิครับ
Look!
เราอยู่บนนิ้วของ
We're on the giant's fingers.
ยักษ์แล้ว
I can see the highest peak ahead.
ข้าเห็นยอดเขาที่สูงที่สุด ตรงนั้นนะครับ
Right over there.
ใช่แล้วล่ะบอย เราใกล้ถึงแล้วล่ะ
We did it.
เราทำสำเร็จแล้ว ใช่แล้ว อืม โอ้ สวยมากเลยครับทุกคน อยากมาที่นี่จังเลยอ่ะ อืม Kratos ถอดปลอกแขนออกครับ อืม อ่ะ เก็บไว้ อืม ผ้าพันแผลครับ ท่านจะทำอะไรครับ ข้าไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกแล้ว อืม ปล่อยวางครับ เราจะไป ได้หรือยังครับ
Can we go now?
เราใกล้ถึงแล้วนะ
We're so close.
อืม ไอ้หนู
Boy.
เฮ้ย สิ่งที่ Atreus อยากทำมาตลอด ตลอดการเดินทาง โอ้ ถือนางไว้นะ ตอนนี้ Kratos เชื่อใจลูกชายแล้ว โอ้ <laughs> บอยมีความสุขมากเลย อืม <laughs> เอาล่ะ ไปกันเถอะ ตามบอยไปเลยครับ โอ้ สวยมาก
Hmm.
อืม ไอ้หนู
Boy.
ไม่มีอะไรครับ
It's nothing.
ข้าคิด ว่าข้าจะได้ยิน
I just thought I'd hear voices by now.
เสียงแล้วแต่ก็ไม่ อ๋อ งั้นเหรอ แต่มันก็เงียบจริงนะเนี่ย โอ้ รูปปั้นยักษ์ครับ เข้าไปดูกัน ฮัลโหล
Hello?
มีใครอยู่ที่ นี่ไหมครับ
Anybody here?
ไม่มีเลย โอ้ รูปปั้น อืม ตรงนี้มีให้กดดูด้วย ไปกดดูหน่อยสิ ทำไม ต้องแกะสลัก
Why carve all these faces?
ใบหน้าพวกนี้ด้วย
What if this is all the giants that got out of Midgard alive?
ถ้าเกิดนี่คือยักษ์ทั้งหมด ที่รอดออกมาจาก มิดการ์ดได้ แต่ มันก็ไม่เยอะนะครับ
Not really many at all.
ตรงนี้ก็มีครับ มาดูหน่อย โอดิน และ ทอ
Odin and Thor
ทำลายทุก อย่างเพื่อทุกคน
ruining everything for everybody.
ฮะ ทำลายยักษ์ทั้งหมดนะนะ โอ้ เพื่อชาวเอเชียเหรอ อืม เฮ้ย ตรงนี้ก็มีนี่นะ ที่นี่ มันอะไรกัน
What is this place?
พวกเขาคงมาที่นี่กันหมดแล้ว ตอนที่เขาออกจากมิดการ์ด สิ่งที่เหลืออยู่ของพวกเขา
What was left?
เหรอ โอเค ไป โอ้ ตรงนี้ก็มีครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน
Where are they now?
The giants came back home so they could survive.
พวกยักษ์กลับมา บ้านเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ข้าไม่ แน่ใจว่าพวกเขาทำหรือเปล่า
I'm not sure they did.
อ๋อ ไอ้พวกเอเชีย มาตรงนี้สิ ตรงนี้ก็มีครับ อืม
Who's the guardian?
ใครคือผู้พิทักษ์ ฮะ ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์แห่งเหล่ายักษ์เหรอ อืม ผมว่าภาคต่อน่าจะมีการเล่าเสริมนะเนี่ย โอเค มาตรงนี้ดีกว่าครับ ข้าควรรู้สึกถึงพวกเขา แต่ข้าไม่รู้สึกเลย ที่นี่มันตายไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ทำไมท่านไม่ถึงพาเรามาที่นี่ หนึ่งคำถามได้
One question is answered and two more take its place.
คำตอบแล้วและอีกสองคำถามก็มาแทนที่ ก็คือยิ่งหาคำตอบยิ่งเจอคำถามนะครับ สิ่งที่ Kratos จะสื่อนะ เอาละ มาตรงนี้สินะ ออกไปกันครับ เอ้ย หืม เดี๋ยวก่อนครับ ท่านพ่อ มีบางอย่าง เกิดขึ้นครับ
Something's happening.
อะไรอ่ะ มีบางอย่างซ่อนในกำแพงครับ
It's your axe.
ขวานของท่าน นั่นท่านแม่นี่
It's Mother.
ดูสิครับ
Look.
นาง กำลังโต้เถียงกับเหล่ายักษ์
She's arguing with a bunch of giants. She
นาง
knew giants?
รู้จักยักษ์เหรอ นั่นพวกเรา
That's us.
ครั้งแรกที่พวกเราเจอกับงูยักษ์
The first time we met the world serpent. But how?
เป็นไปได้ไงอ่ะ แล้วพวกเราสู้กับบอลเดอร์
And our fight with Baldur. But
แต่มัน เพิ่งเกิดขึ้นเองนะ
that just happened.
เดี๋ยว
They knew everything that was going to happen.
พวกเขารู้ทุกอย่างที่จะเกิด ขึ้น
The dragon in the mountain, the stone mason, all these drawings.
มังกรในภูเขา ยักษ์ช่างหิน ภาพวาดทั้งหมดนี้ มันคือเรื่องราวของพวกเรา
This is our story.
ไม่
No.
มันคือเรื่องราวของเจ้า
This is your story.
แต่มัน หมายความ ว่าไงอะครับ
What does it all mean?
That I was not the only parent with secrets.
หมายความว่า ไม่ใช่ข้าคน เดียวที่มีความลับ
You didn't know.
ท่านไม่รู้เหรอ
She was a giant.
นางคือยักษ์ ข้าคือยักษ์
I'm a giant.
โอ้โห ตอนนี้ Atreus มีสามลูกครึ่งเลย ครึ่งมนุษย์ ครึ่งเทพ ครึ่งยักษ์ ทำไมนางถึงไม่บอกพวกเรา
Why didn't you tell us?
นาง ส่งเรามาที่นี่โดยรู้ว่า
She sent us here, knowing we would find this.
เราจะพบสิ่ง นี้
But
แต่ ทำไมไม่บอกความจริงมาให้เราล่ะ
why not just tell us the truth?
แม่ของเจ้าคงมีเหตุผลที่ดี
Your mother would have had good reasons.
บอเดอร์ไม่ได้ส่งตา
Baldur was never sent to find me.
มมาหาข้า
He was tracking her all along, not knowing she was only ashes.
เขาตา มหานางมา ตลอด โดยที่ไม่รู้ว่า นางเป็นอัฐิไปแล้ว ถ้านางมีแผน
If she had a plan for us,
สำหรับเรา ข้าเชื่อนะ
I trust it.
ไม่ว่าจะ เป็นอะไร
Whatever it is.
อีกอย่าง
Besides,
ถ้าแม่ ไม่ผิดเลยสักเรื่องเดียว
she hasn't been wrong yet.
มา เถอะครับ
Come on.
เราใกล้จบแล้วล่ะ
We're so close to the end now.
ครับ ใช่
Yes.
เรา ใกล้จบแล้ว
Yes, we are.
เฮ้ย ภาพวาดนี้ อือหือ ไป ไปกันเถอะครับ ไปโปรยอัฐิกัน มันเป็นเพียงแค่คำทำนายครับ เอาล่ะ ไปกันเถอะ เราอย่าไปเชื่อคำทำนายมากครับ เราต้องกำหนดชะตากรรมของตัวเอง ดูสิครับ รอยมือท่านแม่ นางเคยมาที่นี่ นางเห็นทุกย่างก้าวที่เราทำก่อนที่เราจะลงมือทำเหมือนที่นางอยู่กับเรามาตลอด ดูพวกเรามาตลอด พา เรากลับบ้าน
Leading us home.
มาอย่างนี้บอย มาจบ เรื่องนี้กันครับ
Let's finish it.
โอเค ไป รอบอยแป๊บหนึ่ง <laughs> เร็วๆๆไป เสพบรรยากาศ โอ้ สวยมาก อึ๊บ นี่ครับ จุดที่สูงที่สุดของเก้าอาณาจักร อืม เฮ้ย ทำไมมีมืออยู่ตรงนั้นด้วยวะเนี่ย ศพยักษ์เหรอ ไม่สำคัญหรอก เรามาที่นี่เพื่อทำตามคำขอของแม่เรานะครับ โปรยอัฐิบนยอดเขา อืม อ่ะ มาเลยบอย ท่านพ่อ
Father?
No.
ไม่
We do it together.
เราจะทำมาด้วยกัน ลูกพ่อ
Son.
อ่า เรียกซันแล้วครับ หลังจากที่เรียกบอยมานาน ถ้าเป็นบ้านเราโปรยอัฐิลงแม่น้ำเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกชาวไวกิ้งเขาจะโปรยบนภูเขา อืม นี่ นี่แหละครับที่ผมเปลี่ยนถุงมือมา เดี๋ยวกระดูกมันจะทะลุถุงนะฮะ ก็เลยเปลี่ยน นี่ ฉากนี้ผมขอไม่พูดอะไรมากนะครับ ดูฉากสุดประทับใจของสองพ่อลูก รอก่อนเฟย ข้ารักท่านแม่นะ
The giants.
เหล่ายักษ์ พวกเขาจากไปหมดแล้ว
They really are all gone.
ไม่มีอะไรสำหรับพวกเราแล้ว
There's nothing for us here.
ยังเหลือบอยอยู่ไง มาเถอะ
Come.
So,
งั้น ถ้า เกิดท่านแม่เป็นยักษ์
I get that mother was a giant,
งั้นข้า ก็เป็นครึ่งยักษ์ครึ่ง
which makes me part giant and part god.
เทพสิครับ และ ครึ่งมนุษย์ด้วย
And part mortal.
ใช่ครับ
Right.
แต่ข้ามีบาง
I guess there's just one thing I don't understand.
สิ่งที่ข้ายังไม่เข้าใจเลยอะ อะไรเหรอ ชื่อของข้าบนกำแพง
My name on the wall.
เหล่ายักษ์เรียก ข้าว่า
Giants called me
โลกิ
Loki?
หืมโลกิ โลกิเหรอมัน
Loki.
คือชื่อที่แม่เจ้า
That's the name your mother wanted for you when you were born.
อยาก ตั้งตอนที่เจ้าเกิด นางคงเรียกเจ้า
She must have called you that to her people.
แบบนั้นกับคนของนาง แต่ทำไมล่ะครับ
But why?
ไม่ตอบครับ คำถามนี้เอาไว้วัน
A question for another day.
หลัง
Let us go home.
เรากลับบ้านกันเถอะ บอยชื่อโลกิอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ ไว้ติดตามต่อกันในภาคหน้า แต่ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อน อ่ะ บอย เย้ Mother Ash โรยอัฐิเรียบร้อยครับ ข้าเข้าใจแล้วครับ ทำไมนางถึงอยากมาที่นี่ จะได้อยู่กับเผ่าพันธุ์ตัวเอง แต่ท่านแม่จะรู้หรือเปล่าว่ามันจะเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่นางอยากให้เราเห็นใช่ไหม นางอยากให้พวกเราไปบอกต่อ หรือเก็บเป็นความลับ
I
ข้า ก็ไม่รู้
do not know.
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะครับ ข้าปล่อยให้เจ้าตัดสินใจเองแล้ว
I trust you to decide that.
กัน โอ้ เฮ้ย ให้ลูกตัดสินใจเอง แล้วทำไมท่านถึงตั้งชื่อข้าว่า Atreus ล่ะครับ ชื่อมันไม่เหมือนเทพเลย
Huh.
ไม่ใช่หรอก
No. He was a soldier,
เขาเป็นทหารน่ะสปาร์ตันเขาเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่เหรอครับ
a Spartan.
สปาร์ตันทุก
All Spartans are great warriors.
คนเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่
We trained from birth.
เราฝึก มาตั้งแต่เกิด ชีวิต ของเรามีระเบียบวินัย
Our lives were discipline,
หน้าที่ต่อสู้
duty, battle,
และตาย
and death. Life was grim,
เป็นชีวิตที่ โหดร้าย แต่เราต้องอยู่กับมัน
and we greeted it grimly.
อืม แต่ Atreus แห่งสปาร์
But Atreus of Sparta was unlike the rest of us.
ตาไม่เหมือนกับ พวกเรา
He wore a smile even in the worst of times.
เขามีรอยยิ้ม แม้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด เขามีความสุข
He was happy.
เขาเป็นแรงบันดาล
He inspired us to hope
ใจให้เรามีความหวัง แม้ว่าเราจะเป็นเครื่องจักรแห่งสงคราม
that though we were machines of war,
ยังมี ความเป็นมนุษย์อยู่
yet there was humanity in us.
ในตัวเรา ความดี
Goodness. When the day came for him to lay down his life in battle,
เมื่อถึงวันที่ เขาต้องสละชีวิตในสงคราม การเสียสละของ
his sacrifice saved countless others and turned the tide in our favor.
เขาช่วยคน อื่นได้นับไม่ถ้วน และ พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ข้า แบกเขากลับบ้านด้วยโล่
I carried him home on his shield and buried him with all the honors of Spartan custom.
และฝังเขาไว้ด้วยเกียรติยศแห่งสปาร์ตา ความ ทรงจำของเขาเป็นสิ่ง
His memory was a comfort in dark times.
ปลอบ ใจในช่วงเวลาที่มืดมน ว้าว ท่านพ่อเล่าเรื่องสนุกมากเลยครับ ไม่มีอาพาธแล้วล่ะ Atreus นักรบแห่งสปาร์ตาผู้ที่มีรอยยิ้มในสงคราม โอ้โห สุดยอดจริงๆ คนคนนี้ เอาล่ะ ไปหามีเมียกันครับ เอ้ยขอยืดเส้นยืดสายหน่อย
I understand if you want to go home,
ข้าเข้าใจนะว่าท่านพ่ออยากกลับบ้าน
but I bet there are still some corrupted Valkyries out there that could be set free.
แต่ว่ายังมีวาคิ รี่ที่เราต้องไปปลดปล่อยอีก ความช่วย เหลืออื่นๆที่ผู้คนต้องการ
Some other help you.
บางทีการช่วยเหลือคนอื่นอาจ
Maybe helping people is part of why Mom sent us out here, too.
เป็นส่วนหนึ่งของ สาเหตุที่ท่านแม่ส่งเรามาก็ได้นะครับข้าหมายถึง
I mean, what would Atreus of Sparta do?
ถ้าเป็นอาร์ทริอัสแห่งสปาร์ตาต้องทำอะไร แล้วโลกิต้องทำอะไรล่ะ
Huh.
<laughs> เป็นชื่อที่แปลกมากเลย
That's a weird name.
ข้าดีใจนะ
I'm glad we went with yours.
ที่ท่านตั้งชื่อข้าแบบนี้ ฮ่าเท่กว่าโลกิซะอีก เอาล่ะประตูเปิดแล้วมิเมียอยู่ไหน เอามิเมียทำไมอยู่บนพื้นแบบนั้นน่ะ <laughs> เจ้าหนูดีใจที่ได้เจอเจ้านะ
Glad glad to see you. I believe I've reached my limit for dwarven charm.
ข้าเชื่อว่า ข้าหมดความอดทนกับเรา คนแคระแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะมิเมีย
What happened, Mimir?
They took an uncomfortable number of measurements and then proceeded to bicker about the weather.
พวกเขาทำการวัด ขนาดหัวของ ข้าและถาม เรื่องสภาพอากาศ อยากให้พาท่านไปที่ไหน
Where do you want us to take you?
How about the warm confines of anywhere bloody else?
ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ นี่ข้าเบื่อกับการอยู่ที่นี่เต็มทีแล้วเนี่ย โอเค จบเกมครับผม อ่ายังมี quest เสริมที่เราต้องทำกันอีกนะครับ ยังมีเหล่าวาคิลี่ที่เราต้องไปจัดการ นี่ครับ เดี๋ยวเหล่าวาคิลี่เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกให้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมี end credit ของเกมนี้ โอเค กลับบ้านกัน กลับมาถึงบ้านแล้วเอาละในที่สุดเราก็กลับมา
We're finally home.
ถึงบ้านแล้ว รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวจังเลย อาจจะดูไม่ค่อยดีนักนะ
Bit drafty, maybe.
แต่ก็เป็นการปรับปรุงที่
It's a right improvement over having tree bark in your tadger.
ดีกว่าการมี เปลือกไม้ในที่เก็บของของเจ้าอะนะ เอาละเข้าบ้านกัน ได้ เวลาพักแล้ว
Time to rest.
ข้าจะหลับผ่านพ้น
I'm gonna sleep through winter.
ฤดูหนาวไปเลย <laughs> เอาละได้เวลานอนพักแล้ว บอยโอเคนะ โอเค
Okay, this
ได้เวลาพักผ่อน นอน
Sleep.
ข้าหลับก่อนท่านแน่ <laughs> เฮ้ย แล้วนอนทับเมียไปเลยเหรอ <laughs> หนึ่งปีต่อมา เดี๋ยวหลับเป็นปีเลยเหรอ โอ้เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรนั่นน่ะรู้โจ้ เดี๋ยวตัวให้พร้อม ใครมาบุกบ้านอีกกันเนี่ย เฮ้ย โอเคขวานมา อือหือสายฟ้าผ่าลงมา บอกสิ เฮ้ย ผู้คนที่มีสายฟ้าแบบนี้ หรือว่า เจ้าเป็นใคร อือหือเปิดค้อนมารู้เลยว่าคือใคร โอ้ บอกเลยว่าภาคหน้าเดือดกันแน่นอน เย้ จบแล้ววู้ เอ้ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกม God of War สองพันสิบแปด นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับ บอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากๆเลย ทั้งฉากแอคชั่น การสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก แล้วก็เนื้อเรื่องบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆเลยล่ะครับผม สุดยอดจริงๆเลยครับเกมนี้สมแล้วครับที่ได้รับรางวัล Game of the Year สองพันสิบแปด นะครับ แต่ก็ยังมีข้อเสียของเกมนี้อยู่นิดนึงนะครับ ก็คือไอ้พวกบอสลิงยักษ์แล้วก็ไอ้บอสพวกโทครับ มันจะมีการย้อม อืม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเกมนี้ผมให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ไปเลยครับผม และบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำอยากให้ทุกคนได้เล่นจริงๆครับ เกมนี้เป็นหนึ่งเกมเทพที่เกิดมาต้องเล่นให้ได้เลยล่ะครับ <laughs> เอาละทุกคนไว้เจอกันใน God of War Ragnarok ในเวอร์ชัน พี ซี นะครับผม เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เอาละไว้เจอกันในภาค Ragnarok นะครับ สวัสดีครับเหล่าสาวก God of War ทั้งหลาย บ๊ายบายจ้า